สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของครูนุ้ยทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูนุ้ยอีกแล้ว กับห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะ ต้นไม้ช่วยโลกสวย เรามาช่วยกันรักษา รดน้ำพรวนดินไดหญ้า ต้นไม้มีค่า อย่าทำลาย วันนี้หน่วยการเรียนรู้ที่ ยี่สิบหก นะคะ เรื่องต้นไม้แสนรัก เราจะเรียนเกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของต้นไม้ เอ๊ะ ต้นไม้ที่ครูนุ้ยบอกตั้งแต่ต้นนะคะ ช่วยให้โลกสวย แล้วก็ทำไมคะ ทำให้มีบรรยากาศดีๆ และเราทุกคนต้องช่วยกันรักษา มีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไร เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนกันหรือยังนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะไปพบกับต้นไม้นี้แล้ว เราไปเจอกันในคลิปเลยค่ะเด็กๆไปกันเลย
ต้นไม้คือสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ สามารถสังเคราะห์แสงได้ด้วยตนเอง เจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้ แต่ต้นไม้มีความแตกต่างจากคนและสัตว์ เพราะต้นไม้ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตนเอง ต้นไม้บางต้นก็อยู่ในน้ำ และต้นไม้บางต้นก็จะอยู่บนดิน บางต้นก็สูง บางต้นก็เตี้ย มีขนาดที่ไม่เท่ากัน ดอกไม้ก็ยังแตกต่างกัน เช่น ดอกกุหลาบ ดอกมะลิ ดอกปีบ ดอกเข็ม นอกจากนี้ต้นไม้ก็ยังให้ผลที่ไม่เหมือนกัน เช่น ต้นกล้วย มะพร้าว มะม่วง องุ่น นอกจากนี้ใบไม้ก็ยังมีรูปทรงที่แตกต่างกันอีกนะคะเด็กๆ แต่คุณครูจะเปรียบเทียบต้นไม้ที่มีขนาดสูงแล้วก็ขนาดเตี้ยให้เด็กๆดูกันค่ะ มาเด็กๆมาดูกันเลยค่ะ ต้นนี้คือต้นที่มีขนาดสูง และก็ต้นนี้ก็มีขนาดเตี้ยนะคะ เด็กๆจะทราบได้ยังไง ต้องเอาสองต้นมาวางคู่กันค่ะ เมื่อวางสองต้นคู่กันแล้วเด็กๆก็จะเห็นแล้วใช่ไหมล่ะคะ ในกระถางสีเหลืองจะมีความสูงกว่า และต้นที่อยู่ในกระถางสีชมพูจะมีขนาดเตี้ยกว่านั่นเองค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ เด็กๆไปเรียนรู้ลักษณะของต้นไม้กันมาแล้วใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ วันนี้คุณนุ้ยขอทบทวนอีกนิดนึงนะคะอ่ะต้นไม้ที่เด็กๆเห็นอยู่ตอนนี้คือต้นไม้ที่มีขนาด เก่งมากค่ะ ขนาดสูงนะคะ แล้วก็ ต้นไม้ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือขนาด ที่เตี้ยกว่านะคะ ต้นไม้ไม่ได้มีแค่ความสูงกับความเตี้ยนะคะเด็กๆ ยังมีต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่และมีขนาดเล็กด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆลองสังเกตที่บ้านเราสิคะ ว่ามีต้นไม้ที่มีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันออกไปมีอะไรบ้าง แล้วลองอัดคลิปส่งมาให้คุณครูนุ้ยดูบ้างนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะวันนี้ แบบฝึกหัดของเราไม่ยากเลย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ไปกันค่ะเด็กๆ
การบ้านวันนี้ก็คือ ตัวพยัญชนะ บอใบไม้ เด็กๆออกเสียงพร้อมคุณนุ้ยสิคะ บอใบไม้ เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาฝึกเขียนบอใบไม้นะคะ ถ้าเขียนเสร็จแล้วนำกลับมาส่งคุณครูที่โรงเรียนด้วยค่ะ
ค่ะเด็กๆ และที่ครูนุ้ยฝากเด็กๆอยู่ทุกครั้งนะคะ นั่นก็คือทำไมคะ สวมแมสนะคะ ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปอีกแล้วนะคะ มีไวรัสที่กลายพันธุ์เกิดขึ้นอีกแล้ว ดังนั้นเด็กๆต้องระมัดระวังให้ดีๆเลยนะคะ แล้วก็นอกจากจะสวมแมสแล้วครูนุ้ยให้ทำอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างด้วยนะคะเด็กๆ เรากาดตกไม่ได้นะคะ เรายังคงต้องทำอย่างนี้อยู่เพื่อความปลอดภัย เพื่อให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงนะคะเด็กๆ แล้วถ้าสถานการณ์ที่ดีขึ้นกว่านี้นะคะ เรากลับมาเจอกันในห้องเรียนของเรานะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย